เอา4ไป3คนโซต่อเพียบตัดเกณฑ์นักเตะแมนยูเกมพ่ายเอเวอร์ตัน ตัดเกณฑ์นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมออกไปพ่ายเอเวอร์ตันฟอร์มย่ำแย่กันหลายรายเลยนะครับโดยเฉพาะแนวรุกส่งผลให้มีถึง3คนได้คะแนนแค่4แต้มจากเต็ม10 ราล์ฟ รังนิกนะครับผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจองานที่ปวดหัวและเจองานหนักขึ้นเรื่อยๆในการพาปีศาจแดงติดอันดับที่4อันดับแรกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหลังออกไปพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตัน 0-1 ที่สนามกูดิสันพาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาจากความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนโดยลงเตะไปแล้ว 31 นัดมีเพิ่มแค่ 51 คะแนนเท่านั้นตามหลังท็อตแนมสเปอร์อันดับที่ 4 อยู่ 3 คะแนนแถมเล่นมากกว่าไก่เรือทองอีก 1 นัดอีกต่างหากโดยสำหรับคะแนนความสามารถของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่ดาบิด ดีเคอาได้รับไป 6 คะแนนประตูที่เสียไปไม่สามารถทำอะไรได้เพราะบอลไปฉลับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ทำให้เปลี่ยนทิศทางส่วนที่เหลือไม่มีอะไรผิดพลาด อารอน วานปิสกาได้รับไป 5.5 คะแนนแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นแต่ขาดคุณภาพและยังเล่นแบบขาดความมั่นใจไปบ้างในบางจังหวะ วิกตอร์ ทีเลนลอฟส์ได้รับไป 5 คะแนนครึ่งแรกจ่ายบอลผิดพลาดขาดความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะก่อนดีขึ้นเล็กน้อยในช่วงครึ่งหลัง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้รับไป 4.5 คะแนนสอบตกเริ่มต้นด้วยการจ่ายบอลพลาดง่ายๆแถมยังมาโชคร้ายโดนบอลยิงฉลับตัวเองทำให้ทีมเสียประตูอีกต่างหากดูการเล่นแล้วน่าอึดอัดใจอเล็กซ์ เตลิสได้รับไป 5 คะแนนพยายามช่วยทีมขึ้นไปเติมเกมบุกแต่ครอสบอลยังขาดความแม่นยำ เฟรสได้รับไป 4.5 คะแนนสอบตกเจอปัญหาในการออกบอลก่อนมีอาการบาดเจ็บทำให้ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรก เนเวียมาติสได้รับไป 4.5 คะแนนลงมาทำหน้าที่ตัดเกมแทนสกอตต์แม็กโทมิเน่แต่ช้าในหลายๆจังหวะเสียบอลง่ายๆ บูโน่ เฟอร์นันส์ได้รับไป 4 คะแนนสอบตกไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เลยโดยเฉพาะครึ่งแรกก่อนที่ครึ่งหลังจะได้สัมผัสบอลมากขึ้นแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เจดันซันโชได้รับไป 4 คะแนนครึ่งแรกไม่มีบทบาทแทบหายไปจากเกมเลยและตลอดทั้งเกมไม่สามารถคุกคามแนวรับของเจ้าถิ่นได้เลยวันนี้ห่วยจริงๆสอบตก 4 คะแนน คริสเตียโน โรนัลโด 4 คะแนนสอบตกเป็นอีกเกมที่น่าผิดหวังมากของกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสโดยตลอดทั้งเกมมีโอกาสสำคัญแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแถมออกอาการหงุดหงิดจนมาโดนใบเหลืองอีกด้วยนะครับโอ้โห มาคัส รัชฟอร์ดได้รับไป 6 คะแนน ได้โอกาสลงมาเป็นตัวจริงนะครับและแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจโดยมีโอกาสจบสกอร์ตั้งแต่ต้นเกมแต่ก็ไม่ผ่านมือจอร์แดน พิกฟอร์ดและอีกหลายหนแต่ก็พลาดไปหมด ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับ ปอบบาแทนเฟรสในนาทีที่ 36 ได้รับไปเพียงแค่ 5 คะแนน ลงมาแล้วไม่สามารถช่วยให้แดนกลางของทีมเหนือกว่าเจ้าถิ่นเลยและเสียใบเหลืองไปจากการทำฟาวล์ใส่แอนโทนีกอร์ดอน ฮวนมาต้าแทน มาติสในนาทีที่ 64 ได้รับไป 5.5 คะแนนไม่สามารถสร้างจังหวะการเล่นเพื่อเจาะแนวรับเจ้าบ้านได้เลยหลังได้โอกาสลงสนามครึ่งหลังแต่ก็ยังมีการจ่ายบอลที่ดีให้เห็นอยู่บ้าง คนสุดท้ายนะครับแอนโทนีอีลังกาแทนมาคัสรัชฟอร์ดในนาทีที่ 64 นะครับได้รับไป 5 คะแนนลงมาเล่นแทนรัชฟอร์ดแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหากับแนวรับเจ้าบ้านเลยนะครับ นี่คือเกรดนักเตะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับโอ้โหกากจริงๆนะฮะได้4คะแนนนี่เต็มไม่หมดเลยนะครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่าสอบตกยกทีมเลยดีกว่านะครับ มัน แย่จริงๆนะฮะแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ไม่มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับแล้วนะครับต้องเปลี่ยนอีกหลายอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะโค้ชเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนเลยนะครับแนวรับกองกลางนะโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยแก้หลายจุดจริงๆนะฮะสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เราไปชมบทสัมภาษณ์ของรับรังนิกกันหน่อยนะครับสำหรับตัวของกุนซือนะฮะไม่มีความ create รังนิกรับสภาพงานช้างแมนยูชิว top four เล่นไม่ได้สร้างสรรค์เลยรับรังนิกผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์แบบคอตกหลังพาทีมบุกไปแพ้เอเวอร์ตันซึ่งต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดด้วยสกอร์ 1-0 โดยปีศาจแดงต้องรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนต่อไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กูดิสันพาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ 9 เมษายนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีโอกาสเก็บ3แต้มสูงลิบเนื่องจากทัฟฟี่สีน้ำเงินกำลังมีผลงานที่สุดหนักและเสี่ยงต่อการตกชั้นแต่สุดท้ายเจ้าถิ่นโชว์ลูกแข็งแกร่งในบ้านให้เห็นนะครับและเก็บ3แต้มได้จากประตูโทนของแอนโทนีกอร์ดอนในช่วงกลางครึ่งแรก มันไม่มีการเล่นที่สร้างสรรค์กันเลยผมคิดว่าเรามีนักเตะตัวสร้างสรรค์ที่มากพอในสนามมันเป็นปัญหาความแข็งแกร่งเช่นเดียวกันในจังหวะสุดท้ายที่เราต้องพยายามทำประตูให้ได้เราไม่มีนักเตะมากพอในกรอบเขตโทษรังนีกล่าวการคว้าท็อปโฟร์มันยากแล้วตราบใดที่เราไม่ชนะเกมของตัวเองมันก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะตั้งความหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากทีมอื่นเฟร็ดมีปัญหากล้ามเนื้อข้อพับของสะโพกเราขาดแม็กทูเน่ไปแล้วการปราศจาก2กองกลางตัวรับไม่ใช่สัญญาณที่ดีของเรา ก็เรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้โดนหนักเลยฮะรับรังนิก ซึ่งล่าสุดนั้นมีการวิเคราะห์กันออกมาว่ารับรังนิกเป็นกุนซือที่ห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์แมนยูนะฮะ ต่อไปเรามาฟังคนนี้หน่อยนะครับนั่นก็คือดาบิด DKR รับไม่ได้ DKR ชี้แมนยูน่าอายแพ้เอเวอร์ตันที่ล้ากว่า มันเป็นเรื่องที่น่าอายดาบิด DKR มือกาวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดปากยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่าอายจริงๆที่ปีศาจแดงบุกมาแพ้เอเวอร์ตัน 1-0 ทั้งที่เจ้าบ้านผ่านการลงเล่นเมื่อวันพุธมามันมาก แฟรงค์ แลมพาร์ดเพิ่งคุมทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินออกไปแพ้เบอร์ลี่ 3-2 ในกลางสัปดาห์และเพิ่มความล่อแหลมต่อการตกชั้นมากขึ้นแต่แม้จะลงเล่นทีกว่าปีศาจแดงนะครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะได้ 1-0 ซึ่งเป็นเรื่องที่ดาบิด DKR ยืนยันว่ายากที่จะรับได้เนื่องจากทีมของเขาสร้างโอกาสทำประตูไม่ได้เลย เรารู้ก่อนเกมว่าพวกเขากำลังดิ้นรนและมันเป็นเกมที่ยากมันเป็นเรื่องที่น่าละอายสำหรับเรา เราสมควรชนะเกมนี้ผู้รักษาประตูสเปนิชระบุเรายิงประตูไม่ได้เลยแต่เราไม่อาจสร้างโอกาสที่เหมาะสมต่อการยิงประตูได้บอกกันตามตรงผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วจริงๆแน่นอนว่าเราไม่ดีพอและมันยากที่จะคว้าอันดับท็อปโฟร์พวกเขาลงเล่นเมื่อวันพุธและพวกเขาก็อ่อนล้าพวกเขากังวลแต่พวกเขามีความกระหายมากกว่าเรามันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้มันน่าเศร้าที่เราแพ้ในวันนี้ แล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับฟอร์มการเล่นของนักเตะแมนยูนะฮะ